ว่าแล้วเมื่อที่ว่ากับขึ้นราคาแล้วของขายบ่ได้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม pokemon นะครับ
เดี๋ยวเงินเขาลงมา
ขออนุญาตโหลด save นะฮะ เข้ามาสู่ part ที่สามแล้วนะ ขออนุญาตปิดเสียงนะ ไม่ค่อยได้ยิน จะไม่ได้ยินเสียงเท่าไหร่นะ
หน่อย
ขออนุญาตเพิ่มความเร็วนะครับ นี่ผมเล่นมาพันสิบกว่ารอบแล้วยังไม่ได้เลย <laughs> ตือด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 ือ วับ มาสู้กัน เอาเลย ออกมา ชาแมนเดอร์ จัดการมัน จัดการมัน ตามด้วยพ่นไฟ นี่แหละ ที่ไม่เหตุผลที่ไม่เปิดเสียงก็คือมันเร่งความเร็วเสียงฟังไม่รู้เรื่อง ต้องขออภัยจริงๆ รอบนี้ต้องชนะ อุ้ย ต้องรอด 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 ต้องต้อง อีกแล้วเหรอเนี่ย ปิกาจูโจมตีหน่อยเถอะ ตายโหง เอ้ย นี่คือสาเหตุที่ผมแพ้นะครับ <laughs> แค่สองตัวนะฮะ โอ้ย น่าอนาถา ไปลุยกันต่อ ปื๊ดปื๊ด เงินโดนกินไปเยอะ ชีวิตนี้มีแต่โดนกิน เดี๋ยว What's up man สู้กันอยู่ ฉันไม่เด้อเอ้ยจะ จัดการมัน จัดการมัน ตำรวจพ่นไฟ เยี่ยม ไม่ การมัน อื้อหือโดนอีกแล้ว โอ้ย ขายหน้าคราวนี้อะเอ๊ะ โอ้ รอบที่สิบห้าที่โดนส่งมา อืม อย่างนี้ต้องไปหาเก็บของหน่อยละอืม ช่วงนี้เก็บเวล <laughs> เก็บเวลมันกระจายแล้ว ไม่มีเงินต้องทำใจ อ้าว อ้วนขวางทาง ตื้อดื้อ และก็ขอโทษนะฮะเพราะเพิ่มความเร็ว มันเลยแหละ ระเบิดเติง ไม่ใช่ โอเค ไหนเวลาลุย ตะลิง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  งานนี้บอกว่า มหากาพย์ความสวย ลุย จงส่งเลเวลมาให้ข้า ทำไมรอบนี้เอาเร็วจัง อือหือ เกลี้ยง เกลี้ยงตับ บิกาจู ลาก่อนชีวิต แอะ อืมขอดูเงิน เงินศูนย์บาท เงินศูนย์บาท มีเงินอยู่ศูนย์บาท จะทำยังไงดี น้องชายเราไม่คิดจะชนะ เอ้ยไม่คิดชนะบ้าง เฮ้ยเหรอ มาสู้กันอีกรอบ ซึ่งนี้ทะลวงด่านไปเรื่อยๆ ขออนุญาตเงียบสักพักนะฮะ อือหือโอกาสชนะมาแล้ว นี่ชนะเย้ โอ้ยเย้ เออชนะเย้
หกเจ็ดแปดเก้า หอด
ใส่ท่า อืม วิดูวิธีดูท่าไหนมีประโยชน์นะฮะ ก็ เนี่ยครับ อย่างอันนี้ครับ แม่งใช้ไม่ได้ซาด ระบายแป๊บ What the fuck shit ขอโทษนะครับ มันแหลกนิดนึง กลับสู่โหมดปกติ ไม่ใช่ เข้าสู่โหมดปกติแล้วนะครับ ว้า ว้า หลังจากที่ชนะไปที่มันไม่อัพล่าง โอ้ my god มันยอดมากเจ้ากล้วย ทำไมไม่อัพล่าง สงสัยมีข้อผิดพลาด ด้วยนะครับ ผมนี่แหละสิง ชาติหน้าชาติไหนเนี่ย เราจะมุ่งสู่ไปเมืองต่อไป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  ขออนุญาตดูแบบไม่ใช่ ไม่ใช่แบ็คเดอ backpack backpack เพิ่งผ่านยิมแรกไปนะครับ โอ้ยหนาวไข่ ไม่ใช่แล้ว เย่โอ้เย่โอ้เย่ what's up man โอ้เย่ Hello doctor What the อ่านบ่ออก <laughs> เอ๊ะกด บี วิ่งเหรอ ง่าเออโหดรู้วิธีวิ่งแล้วง่ว <laughs> สนุกนะครับงานนี้ มาสู้กันแป๊บหนึ่งหัว เพื่อเพื่อรู้วิธีการวิ่งแล้ว โง่สนาน โง่มาตั้งปีหนึ่ง เอามา ออกมาเลย ไม่กลัว ไอ้นอนชาเขียว มันนี่ นอนชาเขียว เฟลทอมมิ่งสติง อันนี้บิกริน เพชรดีกรี
สามนาที
อัพเวลยาวๆ ไม่เอาไม่เปลี่ยน มาเลย มาเลย อ่า นอนชาแดง เผามันซะ เขาว่านอนแพ้ไฟนี่นะ <laughs> พวกไอ้ผมทั้งหลายนี่ <laughs> ขนาดว่าแค่มังกรลากหนึ่งเองนะเนี่ย กึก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 
ฮะ หัวหน่อยคอยไปอยู่
เผา นี่แพ็กเผา
หัวหน่อยคอยก็มีมัด
ลุย
โอ้ยข้าวคืนได้มันสิทุก
ลบแบทเทิลชนะ
หัวหน่อยก็ได้อันนั้นได้ไปเว่าเด้อ
ไก่ล่างโยสเพนดอร์ จริงมันต้องเลเวลสิบหกนี่นะแพ้มาตั้งหลายรอบแล้ว มันเลยไปอัพล่าง เอาเลย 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 เอาเลยวู้ มาแล้ว คาเมลอน <laughs> ได้แล้ว คาเมลอนนี่ วิ่ง จะ สวย ออกมาเลยลูกน้องชาลูกเรา เอามาซะ เลตต้า พวกแกชนะข้าไม่ได้หรอก <laughs> ข้านั้นเก่งขนาดไหน แม่สอนไว้ อย่ายอมแพ้กับอุปสรรคใดๆ วิชาขึ้นเล็กปรับปรับ มุจะ เออ ไม่คัน เสียไปห้า damage นะ เผาเลย <laughs> ขออย่างเดียวก็พอไม่โดนพอยซัน แฮ่แฮ่แฮ่ฮ่าฮ่าไม่กลัววัว กลัวไม่กลัว ก็เห็นว่าเป็นไรแล้วกูเป็นเทรนเนอร์ไอ้สัส เห็นกูเป็นอะไรโอ้ไม่เน้นคำหยาบแล้ว <laughs> ดูดูดูนอนชาแดง เออตาบอดสีละสีส้มนี่เฮ้ย เผา เอานอนไปเผาเอานอนไปเผาเอานอนไปเผามันกินแต่เหล้าว่าสนใจลูกเมีย เออโจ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  โจ ชา ชาเมนเดอร์ แน่ดักแด้มาฟัดเล่นหน่อย นี่ฟัดเล่น โจมตี โย เพื่อเป็นการไม่ยืดเยื้อนะครับขอ ขอเพิ่มขอเพิ่มความเร็ว บวกกับการวิ่งด้วยด้วยความเร็วสูงมาเลย เนี่ยผ่านสบายสบาย จุดนี้สบาย จุดจุดนี้ จุดจุดนี้ ว้าว ผ่านสบายเหลือเลย นี่ระวังไว้เลยตัวนี้ ถ้าชอบทำให้เราหลับ จะใช้ไม่ได้เชี่ย นี่ <laughs> ใช้ไม่ได้ยังมีท่าสำรอง เจ้าหนูอ่อนหัดไปเนาะ รื่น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 โอ้เจ้าอ่อนเลย รื่นตรงเข้าไปอย่างรวดเร็ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถ้ำนะ เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์ถ้ำ เดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวค่อยใส่ แป๊บหนึ่งหากระเป๋า pokemon ไปเลย เรียบร้อยอย่างง่ายดาย ไปเลย pokemon เราไม่สู้ให้โง่หรอก ช่วงนี้หนีก่อนเลยครับ โอ้ตัวนี้ดี ดีแต่มันเสีย pokemon เสียตรงที่จับยากเลย pokemon ก็จะแกงร็อกเก็ต มาเลย ไม่กลัว คนไฟ แม่ติดสถานะไฟฟ้าฉลาด งานนี้ได้มีเจริญ ทำไมนะ แน่ได้แล้ว ตายมา อีสายเอ้ยนี่มามาเลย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  ไอแท็กต่ำคนนั้นเลยเหรอ รู้สึกเราตกต่ำ มีความคิดที่เราโง่เอง ที่ไม่เตรียมอะไรมาตั้งแต่แรก เอางี้แล้วกัน ขันนะ เร็วยี่สิบเยี่ยม เอาตัวกี้ปฏิเสธท่าเหรอไม่รู้ไม่ได้ตั้งใจ โอ้ยเกือบตาย อือหือดูดเลือด งานนี้มีตายข้างนึง ออกมาปิกาจู Thunder Shock นะ Thunder Shock อือหือ เราพยายามหลบเลี่ยงการต่อสู้ ไม่งั้นเราได้จบเหอยู่ที่นี่แน่ พยายามหลีกเลี่ยงการต่อสู้ไว้ วิ่ง วิ่งเข้าเลย รีบวิ่งด่วน เราต้องเจออีกศึกหนักอีกเพียบ อือหือ เรื่องนี้หนีเร็วจังเลยนะ และต้า อ้า โอ้ยโชคดีไป โอ้ย อือหือ เขาเรียกว่าโชคร้ายมาเยือน เกือบ เกือบจบเหตุ เกือบตาย พิกาจูช่วยเราได้
เลยกระดาษนะ
ปิกาจูช่วยเราได้ ถุย ไอ้นกเหี้ยอะไรไม่ได้ไม่ได้หายเหี้ยอะไรเลย เออเนอะ ลาก่อนโลกนี้ อุ้ยเสียวตายนะเนี่ย อือหือ go back
นี่ก็เก็บเข้าไป
อุ้ยรอด รอดได้ไง อยากจะถามตัวเอง รอดได้จังใด
มีบัตรเติมเงินไหมครับ
ไม่มีอ่ะ
มีแต่ออนไลน์
เอาอะไรครับ
พ่อไม่มี
เอาคนให้พ่อห้าสิบบาท
รอดเชโด เราต้องรอดอือหือเดี๋ยวตัวบอกเอ้ย เฮ้ย
เก้า เก้า ศูนย์เก้าสามสาม เจ็ดสามเก้าศูนย์สี่ห้า
นี่ครับเขาจะให้ท่ามาเราใส่ตัวนี้เลยครับ แทนท่าเห่า <laughs> ไม่อยากเห่าหอน ขอจบพักไว้เพียงแค่นี้นะครับ See you again tomorrow เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย